สองพี่น้องเป็นมะเร็งติดต่อกัน มะเร็งรังไข่ มะเร็งปากมดลูก
ฉันตรวจพบเมื่อวันที่ 17 เมษายนปีที่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่ากินอะไรไม่ค่อยย่อย ช่วง 2-3 วันนั้นฉันคิดว่าทำไมรู้สึกไม่ย่อยตลอดเวลา น้องชายฉันบอกให้กลับมาที่นี่ เขามีเพื่อนที่เรียนด้วยกัน จะให้เพื่อนพาฉันไปตรวจร่างกาย หลังจากตรวจแล้ว หมอบอกว่าเป็นมะเร็งรังไข่ มีน้ำในช่องท้อง ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ เดิมจะให้ไปรักษาที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้หรือกวางโจว แต่เพื่อนบ้านฉันเคยรักษาหายที่นี่ เป็นคนแนะนำให้มา ฉันทำคีโมเฉพาะจุด2 ครั้ง แล้วร่างกายอ่อนแอ หมอหลี่จึงบอกให้ฉันกลับไปพักครึ่งเดือน รอให้ร่างกายฟื้นตัวแล้วค่อยกลับมาผ่าตัด ฉันผ่าตัดในเดือนมิถุนายน ฉันปวดท้อง ไม่สบายท้อง พี่สาวฉันมาทำคีโมเฉพาะจุด ฉันก็เลยมาตรวจด้วย หลังจากตรวจแล้วพบว่า กระเพาะไม่มีปัญหาอะไร ฉันจึงตรวจภายใน พบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก ฉันจึงผ่าตัดที่นี่เลย แพทย์ผู้รักษาของเราคือหมอหลี่หงเหมย
คนไข้สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน เริ่มจากพี่สาวที่มาโรงพยาบาลของเรา ตามคำแนะนำของคนไข้เก่า พี่สาวได้รับการวินิจฉัย จากโรงพยาบาลท้องถิ่นว่าเป็นมะเร็งรังไข่ ตอนนั้นมีน้ำในช่องท้องมาก และบวมชัดเจน หลังจากมาถึงโรงพยาบาลของเรา เราประเมินว่าผู้ป่วยรายนี้ ไม่สามารถผ่าตัดลดขนาดเนื้องอกโดยตรงได้ เราจึงให้ผู้ป่วยเริ่มทำคีโมเฉพาะจุดก่อน2 ครั้ง หลังจากทำคีโมเฉพาะจุด ผลตรวจ MRI พบว่า ยังมีก้อนเนื้องอกที่รังไข่ขวาขนาดประมาณ 5-6 เซนติเมตร จากนั้นเราทำคีโมเฉพาะจุดอีก1 ครั้ง แล้วจึงผ่าตัดลดขนาดเนื้องอก หลังผ่าตัดเสร็จก็ทำคีโมเฉพาะจุดจนครบคอร์ส วันที่ 26 มิถุนายนกลับมาตรวจติดตามผล จากภาพเราเห็นว่าบริเวณช่องท้องยังดีมาก รวมถึงอวัยวะอื่นๆ และต่อมน้ำเหลือง ปัจจุบันยังไม่พบการกลับเป็นซ้ำ หรือการแพร่กระจายของเนื้องอก ตอนนี้ผู้ป่วยกำลังทานยามุ่งเป้า และกลับมาตรวจติดตามทุก 3 เดือน ระหว่างที่นอนโรงพยาบาล เธอบอกฉันว่าน้องสาวมีอาการไม่สบายท้อง เป็นกระเพาะอักเสบ รักษาที่โรงพยาบาลในท้องถิ่นแล้วไม่ดีขึ้น อยากมาตรวจที่โรงพยาบาลของเรา ฉันบอกว่าได้ หลังจากมาถึง ตอนซักประวัติพบว่า เธอมีเลือดออกทางช่องคลอด เราจึงตรวจภายในและพบว่า มีก้อนเนื้อที่ปากมดลูก จากภาพ MRI เราเห็นก้อนเนื้อที่ผนังด้านหลังของปากมดลูก ขนาดประมาณ 2.3 เซนติเมตร ยังมีช่องว่างระหว่างปากมดลูกกับลำไส้ตรง จากภาพนี้เราเห็นว่าผู้ป่วยรายนี้ มีก้อนเนื้อที่ปากมดลูกขนาดไม่ใหญ่มาก และยังอยู่ในระยะค่อนข้างเริ่มต้น โชคดีที่น้องสาว เป็นมะเร็งปากมดลูกในระยะค่อนข้างเริ่มต้น หลังจากประชุมผู้เชี่ยวชาญแล้ว เราจึงทำการผ่าตัดมดลูกแบบถอนรากถอนโคน ผลชิ้นเนื้อหลังผ่าตัดยืนยันว่าเป็นระยะเริ่มต้นมาก วันที่ 26 มิถุนายนกลับมาตรวจติดตามผล จาก CT สแกนช่องเชิงกราน เราเห็นว่าขอบแผลผ่าตัดยังดี ไม่มีการกลับเป็นซ้ำ ต่อมน้ำเหลืองก็ยังปกติดี จากเรื่องราวของผู้ป่วยสองคนนี้ เราได้ข้อคิดบางอย่าง เมื่อมีอาการต่อไปนี้ เช่น ท้องอืด ปวดท้อง เลือดออกทางช่องคลอด หรือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ เราควรรีบไปพบแพทย์เฉพาะทาง เพื่อตรวจพบและรักษาแต่เนิ่นๆ จะได้ผลการรักษาที่ดีมาก ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร 094-221-1169 หรือ 081-580-3998.